8 วิธีที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากขึ้น Young Entrepreneur Council ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของผู้ประกอบการหน้าใหม่ ได้มีคำแนะนำในการเพิ่มความมั่นใจให้แก่คุณ 8 วิธีดังนี้มาฟังกันค่ะ 1. เริ่มต้นจากการมีจิตใจที่เข้มแข็ง ความมั่นใจในตนเองเป็นสภาวะจิตใจอย่างหนึ่งที่เสริมสร้างได้ โดยการหาเวลาทำกิจกรรมที่จะช่วยให้จิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณของคุณแข็งแรง ด้วยเวลาเพียง1ชั่วโมงต่อวัน เช่น การอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย และการนั่งสมาธิในยามเช้า หากคุณไม่ให้เวลาและความสำคัญกับจิตใจตัวเองซะบ้าง ก็แปลว่าคุณกำลังยอมให้คนหรือสิ่งอื่นมีอิทธิพลในการหล่อหลอมความคิดจิตใจ แทนที่จะเป็นตัวของคุณเอง 2. เลิกให้ความสำคัญกับความคิดลบๆ จิตวิทยาสาขาใหม่ได้ชี้ให้เห็นความสำคัญของการมีสติและการอยู่กับปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีการเปรียบเทียบว่าความคิดแย่ๆ ยังขาดความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นในหัวเรา นั้นก็เหมือนกับสิวบนใบหน้า หากเรายิ่งไปสะกิดมัน หรือบีบมันเพราะหวังว่าจะหายได้เร็วขึ้น ผลที่ได้กลับมาเป็นว่าอาการยิ่งแย่ลง ยังทั้งรอยแผลเป็นไว้อีก เพราะฉะนั้นการมีสติอยู่กับปัจจุบันนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ และยังสอนให้มองความคิดเป็นดังเครื่องมือในการใช้ชีวิต ความคิดไหนดีช่วยส่งเสริมชีวิตเราให้ดีขึ้นก็เก็บเอาไว้ ส่วนความคิดไหนที่เราไม่ต้องการก็ทิ้งไปมันเสีย 3. พาตัวเองเข้าไปหาสถานที่จริง การเข้าคอร์สอบรมหรือการฝึกมีมนุษยสัมพันธ์ จะช่วยผลักดันให้คุณเติบโตและพัฒนาขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งเป็นไปได้ว่าความมั่นใจและความถ่อมตัวของคุณก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมๆกันด้วย โดยปัจจุบันมีคอร์สอบรมต่างๆ มากมายหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นคอร์สบำบัดปัญหาชีวิต นักพูด ไปจนถึงการเป็นผู้นำ ก็ช่วยฝึกให้คุณพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และยังเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองด้วย 4. รักษาอาการรู้สึกเก่งไม่จริง หลายคนต้องเคยประสบกับความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถ หรืออาการที่เรียกว่า Imposter Syndrome เป็นความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง ไม่คู่ควรกับความสำเร็จ หรือความสำเร็จที่ได้มานั้นเป็นเพราะโชคช่วย ในการที่จะก้าวข้ามความกลัวดังกล่าว คุณจะต้องยอมรับความสำเร็จด้วยใจจริง และพูดคุยกับเพื่อน หรือคนใกล้ชิดให้มาก เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง 5. การแต่งตัวก็เป็นสิ่งสำคัญ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า การแต่งตัวสุภาพถือเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ให้คุณแต่งตัวให้เหมาะสมแก่ระดับลูกค้าที่คุณอยากทำธุรกิจด้วย ถึงแม้จะต้องนั่งทำงานอยู่ที่บ้านก็ตาม แต่คนที่จะประสบความสำเร็จที่สุด มักจะตื่นแต่เช้าและแต่งตัวเหมือนพร้อมที่จะออกไปทำงานอยู่เสมอ เห็นได้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของคนเหล่านั้นด้วย เพราะเมื่อคุณคิดว่าตัวเองดูดี คุณก็จะรู้สึกมีความสุข และมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะ 6. โรงเรียนคอร์สฝึกไหวพริบ การลงเรียนคอร์สฝึกไหวพริบทำให้คุณเรียนที่จะพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ได้อย่างลื่นไหล คุณจะได้มีโอกาสฝึกพูดบนเวที ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แก่คุณ การอยู่ต่อหน้าฝูงชน ช่วยฝึกให้คุณคิดและตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเหล่านี้ล้วนนำไปใช้กับการทำงานในชีวิตจริงได้เป็นอย่างดี 7. สร้างภาพจำ แบรนด์บุคคล หรือ Personal Brand ที่มีคุณภาพให้กับตนเอง ส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองคือ การสร้างภาพจดจำ หรือสร้างแบรนด์ให้ตัวเอง เช่น การสร้างสรรค์และเผยแพร่เนื้อหาที่น่าสนใจลงบล็อก Facebook หรือวิดีโอก็ได้ทั้งนั้น และไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ หากว่าสิ่งที่คุณไม่ค่อยมีใครสนใจมากนักในตอนแรก แค่การที่คุณมีชิ้นงานที่เป็นรูปร่างนั้น กล้าเผยแพร่ความมั่นใจในตัวเองออกมา ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจและสร้างความมั่นใจให้กับคุณแล้ว 8. เห็นคุณค่าของตัวเองจากตัวตนที่แท้จริง ความมั่นใจของคุณต้องมาจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่จากความสำเร็จด้านหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นลองทำความเข้าใจและพัฒนาตัวเอง โดยอาจเริ่มต้นด้วยการเป็นอาสาสมัครเพื่อบริการสังคม การทำสมาธิ การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือการรังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน อะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณเห็นคุณค่าและความสามารถของตัวเองมากยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ